รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
พบกันอีกครั้งนะคะกับดิฉันปวีณา สิงห์บูรณาและนี่คือรายการโลกสามร้อยหกสิบองศาค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชน
สวัสดีครับ นี่คือรายการโลก สามร้อยหกสิบ องศาครับ คุณผู้ชมครับ จริงๆแล้วรายการนี้มีมา สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ซึ่งเราก็มีการปรับเปลี่ยนประเด็น ปรับเปลี่ยนเนื้อหา แล้วก็ปรับปรุงช่องทางการนำเสนอเรื่อยมาครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้จักกับรายการก่อนหน้านี้ก็สามารถย้อนดูได้ที่ YouTube Channel โลก สามร้อยหกสิบ องศา หรือจะเข้าไปทำความรู้จักกันมากขึ้นได้ที่ Facebook Fanpage โลก สามร้อยหกสิบ องศา เช่นเดียวกันครับ
Teach more English.
เราถ่ายทำรายการในช่วงที่ยังมีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อยู่นะครับ การเดินทางไปต่างประเทศเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย แล้วก็การทำงานร่วมกันระหว่างทีมงานจำเป็นจะต้องทำงานจากที่บ้าน แล้วก็ประสานงานกันผ่านเทคโนโลยีการสื่อสาร แล้วก็ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ หรือว่าถ้าจำเป็นจะต้องมาพบเจอกันเพื่อทำงานจริงๆ เราก็จะใช้จำนวนทีมงานให้น้อยที่สุด แล้วก็รักษาระยะห่างให้มากที่สุดครับ ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ในช่วงนี้ก็คือว่าการรวบรวมประสบการณ์การเดินทาง สิบ กว่าปีที่ผ่านมา แล้วมาร้อยเรียงนำเสนอเป็นเนื้อหาเชิงสร้างสรรค์ เพื่อที่จะสร้างประโยชน์ส่งเสริมการเรียนรู้ แล้วก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจ หรือว่าเป็นการกระตุ้นเตือนเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นครับ หนึ่งในประเด็นที่รายการเราให้ความสนใจมาตลอดก็คือเรื่องของการศึกษาและการพัฒนาคนครับ หลายๆ ครั้งเราพาไปดูโมเดลความสำเร็จ โมเดลของการพัฒนาของในแต่ละประเทศแล้วก็เชื่อมโยงมาที่ประเทศไทย บ่อยครั้งครับที่ได้ยินเสียงตัดพ้อเสียงบ่นว่าเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้ เราไม่สามารถไปถึงเป้าหมายแบบนั้นได้ ด้วยข้อจำกัดต่างๆนานา ด้วยอุปสรรคต่างๆนานา ซึ่งก็ต้องยอมรับความจริงครับว่ามีหลายอย่างที่เรายังปรับเปลี่ยนไม่ได้ และหลายอย่างต้องใช้เวลา รวมถึงบางอย่างอาจจะต้องอาศัยกลไกพิเศษอะไรบางอย่างเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นครับ ดังนั้นซีรีส์นี้เราจะไม่พยายามตอกย้ำสิ่งที่เป็นปัญหาครับ แต่เราจะพยายามนำเสนอตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะมากหรือน้อย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เล็กหรือใหญ่ แต่อย่างน้อยที่สุดก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนอยากลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นครับ
เรื่องราวตอนแรกที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะครับ เราตั้งชื่อตอนว่าต้องสร้างคนดีด้วยการศึกษา ต้องสร้างการพัฒนาด้วยการให้โอกาสครับ โดยผมได้มีโอกาสพูดคุยกับสองท่านครับ ซึ่งเป็นผู้ที่มีมุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาและการพัฒนาคน ท่านแรกคือดรกฤษณพงศ์กีรติกร
มีคนติดมือให้ ตลอดเวลาหรือไม่ต้องการ
ซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิหลายด้าน
แค่
และที่สำคัญคือท่านเป็นประธานคณะกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์
ตอนนี้ก็คือประเทศ ก็ภายในหนึ่งปี ก็แค่ให้มาเรียนหนังสือให้ได้ก่อน
จากนั้นผมก็มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์คุณดวงพรเที่ยงวัฒนธรรม รองกรรมการผู้จัดการใหญ่กำกับดูแลองค์กรและกิจการสัมพันธ์ของบริษัทปตท.
ตัวเขาเองเขาจะต้องเรียนรู้ปรับตัวให้เข้ากับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป
จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมเรื่องของการศึกษาและการพัฒนาคนอย่างจริงจังมากครับ เดี๋ยวเราจะพาไปฟังรายละเอียดกันครับ ว่าแต่ละท่านมีมุมมองที่น่าสนใจอย่างไรบ้าง
เตรียมรับไอ้การเปลี่ยนแปลงให้ได้และยอมรับการเปลี่ยนแปลงให้ได้แล้วก็พูดถึงทักษะศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเป็นทักษะชีวิตทักษะมนุษย์
สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ดรกฤษณพงศ์ท่านเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เคยเป็นเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษา เป็นประธานกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ เคยเป็นคณะกรรมการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติด้านการศึกษา เป็นที่ปรึกษากองทุนเพื่อความเสมอภาคทางด้านการศึกษา และยังมีบทบาทสำคัญในอีกหลายหน่วยงานครับ
ไม่พอความจริงไม่ไปไหนแต่ใช้คำว่าประมาณ
ดังนั้นอาจารย์จึงมีมุมมองที่น่าสนใจมากครับเกี่ยวกับการศึกษาและการพัฒนาคนในปัจจุบันนี้ครับ
เกือบ กินข้าวยังได้ อย่างนี้เห็นอย่างนี้แล้วสอนได้เลย
ประเด็นแรกที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับอาจารย์ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกครับ
คือถ้าไปสอนแบบ ไม่เห็นตัวอย่างแล้วมัน
ที่ทำให้เราต้องใช้ชีวิตท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว คราวนี้ระบบการศึกษาและการเรียนรู้ก็ต้องปรับให้ผู้เรียนมีขีดความสามารถและมีทักษะที่สอดคล้องกับยุคสมัยครับ
เนื่องจากโลกมันเปลี่ยนเร็วมากเนี่ย คนมันจะต้องเตรียมรับไอ้การเปลี่ยนแปลงให้ได้และยอมรับการเปลี่ยนแปลงให้ได้ แล้วก็พูดถึงทักษะศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเป็นทักษะชีวิตทักษะมนุษย์แต่ก่อนนี้เราสนใจแต่ตัวความรู้ หรือถ้าเป็นทักษะก็เป็นทักษะ ในอาชีพเลยเช่น ทักษะของทนาย ทักษะของช่างไฟฟ้า ที่เรียก hard skill ทักษะแบบนั้น แต่ว่าสิ่งที่มัน ถัดมาเราก็จะใช้คำว่าทักษะมนุษย์ ทักษะชีวิต soft skill life skill ทักษะสังคม social skill หลักๆเนี่ยมันก็ เป็นเรื่องหนึ่ง เรื่อง ความสามารถในการสื่อสาร สมัยเราเรียนแล้วก็ เราอ่านเราเขียน แต่พอเราพูดถึงทักษะการสื่อสารมันมากกว่านั้น ต้องรู้จักว่าจะพูดเรื่องอะไร ให้ใครฟังในโอกาสไหนมีเวลาเท่าไหร่ ระดับคนฟังเป็นยังไง ตัวที่สองก็คือต้องรู้จักใช้เหตุใช้ผลนะก็พูดถึงทักษะการคิด thinking skill อะไรคือเหตุอะไรคือผล ทักษะที่สามก็จะเป็นเรื่อง creativity ตัวที่สี่ก็อาจจะเป็นเรื่อง การจัดการความขัดแย้ง รู้จักมีชีวิตอยู่ในสังคมที่เรียกว่าพหุวัฒนธรรม หลายวัฒนธรรมพหุภาษาหลายภาษา เป็นตัวอย่างทักษะ ส่วนที่ ยี่สิบเอ็ด สี่ห้า ทักษะ ก็เริ่มพูดกันแล้วว่าการศึกษาของเราเนี่ยจะต้องเน้นตัวนี้นะ เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยระดับอุดมศึกษาปรับตัวได้ค่อนข้างเร็ว เพราะลักษณะนิสิตนักศึกษาก็อยู่ด้วยกัน แต่พอมาในระบบ โรงเรียนเนี่ยก็จะมีปัญหา เพราะว่าครูเนี่ยไม่ชินแบบนี้แล้วก็ถูกสอนกันมาคนละแบบ คนเรียนเนี่ยเปลี่ยนยุคหรือเปลี่ยน generation ช่วงเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยคนเรียนเนี่ยก็จะเป็น generation ที่เรียกว่า Y ตอนปลาย แล้วถัดมาสักนิดหนึ่งก็จะเป็น generation ที่เรียก Z หรือ Z เนี่ยขณะที่คนสอนเนี่ยอาจจะเป็นอย่างรุ่นที่เรียก Baby Boom แล้วพวก Generation X แล้วก็ Generation Y ตอนต้น เพราะฉะนั้นการที่คนเปลี่ยน Generation เนี่ย ผู้ใหญ่หรือครูมักจะไม่เข้าใจ คือไปคิดว่านักเรียนหรือนิสิตนักศึกษาคือเราเมื่ออายุเท่านั้น แต่มันไม่ใช่ มันเปลี่ยน Generation ไปแล้ว ค่านิยมเปลี่ยน จิตวิทยาการเรียนรู้เปลี่ยน การใช้ชีวิตเปลี่ยน อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่ามันในระบบการศึกษาประถมมัธยมจะเปลี่ยนได้ช้า เพราะฉะนั้นก็มีปัญหาเรื่องเรื่องการเปลี่ยน generation มันทำให้เรื่อง การที่ชี้ถึงความสำคัญของ ทักษะศตวรรษที่ สิบเอ็ด เนี่ยมันไปได้ช้า
เรื่องของ hard skill soft skill ถ้าลงรายละเอียดไปเรื่องของการศึกษาการพัฒนาคนของแต่ละประเทศนะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปตามแผนยุทธศาสตร์ แถมบางทีจะมีกลุ่มทักษะใหม่เพิ่มขึ้นมาที่เรียกว่าเป็น Meta Skill ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มทักษะที่เขาส่งเสริมเรื่องของความพร้อมในการรับการเปลี่ยนแปลง สร้างทัศนคติแบบ growth mindset มีความคิดสร้างสรรค์ มีความยืดหยุ่น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงกระทันหัน ก็จะมีทักษะในการปรับตัวแล้วก็เอาตัวรอดได้ครับ ซึ่งบรรดาทักษะที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ ต้องอาศัยกระบวนการบ่มเพาะ อาศัยการมีส่วนร่วมทั้งผู้เรียนผู้สอน และที่สำคัญนะครับ นโยบายทางด้านการศึกษาก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้ด้วยครับ
ผมเป็นประธานทำยุทธศาสตร์ระยะยาวของประเทศ ยี่สิบ ปีในเรื่องคนเนี่ยก็มาทบทวนกันเมื่อสัก สองถึงสาม ปี ก็พบว่าตัว twenty-first century skill นี้ยังอยู่ ตัวที่เราจะต้องเน้นก็คือตัว Digital Technology อีกตัวหนึ่งที่เราเน้นก่อนโควิด ก็คือเรียกว่า Health Literacy รู้เท่าทันเรื่องสุขภาพอนามัย นี่ก่อนโควิดอีก เพราะว่าคนไทยเนี่ยอายุจะยาวขึ้น และอายุจะยาวขึ้นเนี่ยก็หมายความว่าสุขภาพจะต้องดี และการมีสุขภาพดีเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เด็กเลย ต้องรู้เท่าทันเรื่องสุขภาพอนามัยด้วย อันนี้ก็เป็นตัวที่เข้ามาเมื่อสักสามปีเนื่องจากคนไทยอายุยืนขึ้นเนี่ยนะครับ คลิปมันมีโควิดมาปีกว่าเนี่ยก็ทบทวน มันก็ยังอยู่นะเรื่อง health literacy แล้วก็แต่มันเปลี่ยนมิติไปว่านอกจากสุขภาพอนามัยแล้วเนี่ยคุณต้องรู้จักป้องกันไม่ใช่ตัวคุณเท่านั้นนะครับ เป็น health literacy ในในภาพกว้าง นอกจากตัวเราแล้วก็คือระบบ ในเรื่องตัวอื่นเนี่ยผมคิดว่าเราปรับได้ตลอดเวลา คือเนื่องจากไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าอะไรมันจะมา เดี๋ยวนี้สักสักสองปีมันก็ใช้คำว่ายืดหยุ่นหรือ resilient คือล้มแล้วลุกให้ได้ แล้วเดินไปข้างหน้าให้ได้ แล้วก็ล้มได้อีกแล้วก็ลุกใหม่ เราต้องพยายามที่จะมีจิตใจแล้วก็สมองที่จะอยู่ในลักษณะแบบนี้
คุณผู้ชมครับ ผมมีความเชื่อว่าในสถานการณ์แบบนี้เรื่องทักษะความยืดหยุ่นและความสร้างสรรค์จำเป็นมากเลยนะครับ เพราะเรายังต้องอยู่กับการปรับตัวตามเงื่อนไขรายวัน แถมยังมีแนวโน้มว่าเราจะยังไม่สามารถกลับมาทำการเรียนการสอนในรูปแบบเดิมๆได้ในเร็ววันนี้ ดังนั้นทั้งผู้เรียนผู้สอนและก็ผู้ปกครองเองก็ต้องปรับตัวอย่างมากครับ
ผมเชื่อว่าลักษณะการเรียนมันจะผสมละ ภาษาอังกฤษเรียก mix หรือ hybrid ผสมมานะ คือไปเรียนที่โรงเรียนด้วยเรียก on site นะ เรียนออนไลน์ เรียนพร้อมกับที่ครูพูด หรือที่เรียกภาษาอังกฤษเรียก synchronous คือครูกับเด็กอยู่ในเวลาเดียวกัน หรือ asynchronous เช่นครูอัดวิดีโอแล้วก็เด็กไปไปดูมาก่อน ถึงเวลาก็นัดคุยกันตอบคำถาม ในภาพรวมเนี่ยตัวการศึกษามันคงจะต้อง customize ผมจะพูดนะ คือไม่ใช่ สองหมื่นเจ็ดพัน โรงเรียนแล้วมันจะเหมือนกันหมด พูดถึงการเรียนออนไลน์เนี่ย เด็กไทยผมไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถจะใช้อินเทอร์เน็ตได้จริงๆนะ เพราะว่าการใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อคุยโทรศัพท์กับใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อเรียนหนังสือคนละเรื่อง เรียนหนังสือมันจะมีวิดีโอ ซึ่งอินเทอร์เน็ตถ้าเผื่อ bandwidth มันไม่กว้าง มันไม่เสถียร และมันไม่ถูกมันก็ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตัวที่จะทำให้เปลี่ยนคือการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทางอินเทอร์เน็ต ผมเชื่อแบบนั้นนะ แต่คงไม่ใช่อินเทอร์เน็ตอย่างเดียว เราอาจจะต้องกลับไปวิทยุและโทรทัศน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นผสมระหว่างเรียนกับครู เรียนผ่านวิทยุ เรียนผ่านโทรทัศน์ แล้วก็ internet base คำถามต่อไปต้องถามว่าแล้ว อะไรคือ มูลค่าเพิ่ม value added ที่ครูจะมี ทำไมเด็กถึงต้องมาโรงเรียน ในเมื่อตัวความรู้เนี่ยเด็กสามารถที่จะหา ได้เองค่อนข้างมากใหม่และทันสมัยและเร็วกว่าครู ตัวนี้ผมว่าเป็นปัญหาที่จะต้องต้องคิดให้ตก
ใช่แล้วครับ ยิ่งกระบวนการเรียนรู้มีความซับซ้อนมากขึ้น คุณครูผู้สอนก็มีความท้าทายมากขึ้น ซึ่งก็จะต้องปรับตัวตามให้ทันครับ แถมรูปแบบการเรียนรู้ในสมัยนี้ยังต้องอาศัยความร่วมมือและแรงสนับสนุนจากผู้ปกครองด้วยนะครับ
ถ้าเยาวชนของเราเนี่ยได้รับการพัฒนาใน STEAM บวก สี่ อี แล้วเนี่ยจะเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพ
สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน
หลายๆตัวอย่างที่เกิดขึ้นนะครับยิ่งย้ำชัดเลยนะครับว่ากระบวนการสร้างคนคุณภาพด้วยการศึกษานั้นไม่ใช่หน้าที่ของครูผู้สอนเพียงอย่างเดียวนะครับ ครอบครัวชุมชนหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานภาคเอกชนมีส่วนร่วมในการสร้างความสำเร็จในเรื่องนี้ทั้งนั้นนะครับ หนึ่งในองค์กรเอกชนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องการศึกษาและการพัฒนาคนมาโดยตลอดก็คือกลุ่มปตท.ครับ ถ้าย้อนหลังกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กลุ่มปตท.ได้จัดตั้งโรงเรียนกำเนิดวิทย์ขึ้นครับ ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมเด็กที่มีพรสวรรค์ทางด้านวิทยาศาสตร์ ในขณะเดียวกันก็มีการจัดตั้งสถาบันวิทยาสิริเมธีซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยชั้นนำของเมืองไทยโดยมีเป้าหมายเพื่อที่ว่าจะให้ประเทศไทยมีศักยภาพในการสร้างสรรค์นวัตกรรมของตัวเองให้ได้นั่นเองครับ และจนกระทั่งถึงวันนี้กลุ่มปตท.ก็ยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมการศึกษาและการพัฒนาคนมาโดยตลอดครับ
คุณดวงพรเที่ยงวัฒนธรรม รองกรรมการผู้จัดการใหญ่กำกับดูแลองค์กรและกิจการสัมพันธ์ของปตท.ได้เล่าให้ฟังถึงแนวคิดของกลุ่มปตท.ว่า
ไม่ว่าจะเป็นประเทศใดในโลกนะคะ ทรัพยากรมนุษย์เนี่ยมีความสำคัญอย่างมาก และเป็นปัจจัยหลักในการที่จะพัฒนาประเทศและสังคมนะคะ สอดคล้องกับคำที่เราจะได้ยินบ่อยๆว่าสร้างคนสร้างชาติ ในการที่คนจะช่วยสร้างชาติได้เนี่ยก็จะต้องเป็นคนที่มีคุณภาพนะคะ มีความเก่ง มีความรู้ความสามารถ แล้วก็มีทักษะในการที่จะพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องนะคะรวมทั้งต้องมีจริยธรรมที่ดี แล้วก็มีจิตสาธารณะที่ดีที่จะช่วยเหลือสังคมในส่วนรวม ปัจจุบันเนี่ยทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยร่อยหรอนะคะบริบทของการพัฒนาประเทศก็เปลี่ยนไปเดิมเนี่ยเราจะ พัฒนาประเทศโดยการใช้ทรัพยากรธรรมชาติเป็นหลัก เดี๋ยวนี้ก็จะเปลี่ยนบริบทมาเป็นการใช้องค์ความรู้มาสร้างพัฒนาประเทศนะคะในหลายๆประเทศที่เป็นกลุ่มของประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีทรัพยากรธรรมชาติมากแต่เขาก็สามารถสร้างเศรษฐกิจให้เจริญก้าวหน้าได้นะคะมีการพัฒนาความรู้ทางด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆเนี่ยมาสร้างเศรษฐกิจของประเทศนะคะเราก็มองว่าประเทศไทยก็เช่นกันนะคะก็ควรจะมีการพัฒนาในเรื่องเทคโนโลยีนวัตกรรม นอกจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้โลกก็เป็นโลกที่ไร้พรมแดนนะคะสามารถหาความรู้ที่ไหนก็ได้ผ่านทางสื่อออนไลน์แต่ว่าการที่จะสามารถที่จะมีองค์ความรู้เนี่ยผ่านการไร้พรมแดนได้เนี่ยการสื่อสารนะคะภาษาก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะฉะนั้นเยาวชนไทยเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องภาษาอังกฤษด้วยเช่นกันปัจจุบันเนี่ยโลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วองค์ความรู้เดิมๆเนี่ยก็อาจจะใช้ในในอนาคตไม่ได้เยาวชนเองที่จะเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่ดีของประเทศเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีทักษะในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สรุปเนี่ยก็คิดว่าเยาวชนไทยที่จะเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่ดีในอนาคตเนี่ยเราต้องเป็นคนเก่ง คนดีมีความสามารถมีไหวพริบและที่สำคัญก็ต้องมีจิตใจสาธารณะที่จะช่วยเหลือสังคมโดยส่วนรวม กลุ่มปตท.ก็จึงเน้นการสนับสนุนการศึกษาให้กับเยาวชนไทยนะคะเราเน้นเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาความรู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมควบคู่ไปกับการเสริมทักษะการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องรวมทั้งการสร้างให้มีจริยธรรมที่ดีก็มันจะทำให้สังคมของเราเนี่ยมีการพัฒนาก้าวหน้ามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น กลุ่มปตท.เนี่ยก็ได้มีการจัดตั้งโรงเรียนกำเนิดวิทย์ซึ่งเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมปลายแล้วก็มีการจัดตั้งสถาบันวิทยาสิริเมธีซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยชั้นนำมุ่งพัฒนาศักยภาพของเยาวชนทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อที่จะให้เขาพัฒนาเทคโนโลยีชั้นนำของเราเองนะก็ไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีต่างประเทศนะคะนอกจากนั้นเราก็ยังสนับสนุนการพัฒนาเยาวชนนะคะโดยรวมผ่านการพัฒนาการศึกษาที่เราเรียกว่า พี ที ที Group Model School ช่วงแรกเนี่ยเราจะนำไปใช้พัฒนา โรงเรียนเครือข่ายของกลุ่มปตท.สองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งนะคะจะเป็นกลุ่มที่เรามองว่า มีความพร้อมในเรื่องของความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ ก็จะพยายามยกระดับโดยการใช้องค์ความรู้หรือกระบวนการเรียนการสอนของโรงเรียนกำเนิดวิทย์เนี่ยไปขยายผลให้กับโรงเรียนเหล่านี้นะคะ โดยผ่านการอบรมให้กับครูและนักเรียนนะคะ เพื่อที่จะให้ครูในโรงเรียนกลุ่มที่เราดูแลเนี่ยมีความเข้าใจในระบบการศึกษาแบบ สตีม นะคะ แล้วเพื่อที่จะได้ไปพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนให้กับนักเรียนได้ ส่วนกลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มที่เราอยากจะเน้นให้เขามีทักษะชีวิตนะคะ ทักษะในการที่จะพัฒนาตนเอง แล้วก็สามารถไปประกอบอาชีพได้นะคะ สิ่งที่เราอยากจะทำก็คือว่าเราจะพยายามแบ่งปันองค์ความรู้ที่กลุ่มปตท.มีเนี่ยให้กับกลุ่มนักเรียนและครูในโรงเรียนเหล่านี้ การพัฒนาในกลุ่มนี้เราก็จะเน้นพัฒนาทักษะในสี่ด้านนะคะ เราเรียกว่า สี่ อี นะคะ E แรกก็จะเป็นเรื่องของ energy literacy นะคะก็อย่างที่เราก็รู้ว่าในชีวิตประจำวันของเราทั่วๆไปเราจะใช้พลังงานเนี่ยค่ะเป็นอย่างมาก ภาคอุตสาหกรรมที่มีการผลิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าต่างๆนี่ก็ใช้พลังงานเป็นอย่างมาก เราก็มองว่าเยาวชนเนี่ยก็ควรจะต้องมีองค์ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องพลังงาน เพื่อที่เขาจะได้สามารถเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันเขาหรือในการสร้างอาชีพของเขาให้ได้ประโยชน์สูงสุดส่วน E ที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ environmental awareness ก็คือการตระหนักรู้ในเรื่องสิ่งแวดล้อม อย่างที่เราเห็นก็คือภาวะโลกร้อนภัยพิบัติมากมายนะคะ เยาวชนในอนาคตเนี่ยก็ต้องมีจิตสำนึกที่จะต้องพยายามรักษาสิ่งแวดล้อมให้สมดุลนะคะ E ที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ entrepreneurship นะคะ ก็คือการสร้างทักษะของความเป็นผู้ประกอบการ อันนี้จะเป็นทักษะที่สำคัญ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราไม่รู้ว่าเยาวชนของชาติเนี่ยจะมีอาชีพมีรายได้อย่างไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นเนี่ยเขาต้องมีองค์ความรู้ในการที่จะแสวงหาโอกาสในการสร้างอาชีพให้เขา อันนี้ก็จะเป็นการช่วยส่งเสริมให้เขามีรายได้อย่างยั่งยืน สามารถเลี้ยงตนเองเลี้ยงครอบครัว แล้วก็สร้างเศรษฐกิจให้ประเทศได้ ส่วน E ที่สี่ก็สำคัญไม่น้อยกว่ากันนะคะ ก็เราก็ใช้คำว่า ethics and growth mindset เราอยากให้สังคมดีเนี่ยคนที่อยู่ในสังคมเนี่ยต้องเป็นคนดีมีจริยธรรม มองถึงส่วนรวมก่อนส่วนตน อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ growth mindset คือการจะต้องพัฒนาเยาวชนให้มีทักษะในเรื่องของการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องนะคะ ตัวเขาเองเขาจะต้องเรียนรู้ปรับตัวให้เข้ากับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นคอนเซปต์ที่เราเรียกว่า STEAM บวก สี่ อี ถ้าเยาวชนของเราเนี่ยได้รับการพัฒนาใน STEAM บวก สี่ อี แล้วเนี่ยจะเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพ จะมีส่วนร่วมที่จะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศ แล้วก็สร้างสังคมที่ดีได้ในอนาคต
เรื่องของโมเดลการศึกษาและการพัฒนาคนเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ได้เหมือนกันทุกประเทศนะครับ เพราะแน่นอนว่าเราจะไม่สามารถเลียนแบบประเทศที่ประสบความสำเร็จภายใต้บริบทที่แตกต่างกันได้ครับ ตัวอย่างเช่นการศึกษาของฟินแลนด์หรือสิงคโปร์ที่เน้นการเรียนรู้ผ่านการเล่น สอนให้น้อย เรียนรู้ให้มาก โดยการคัดครูที่มีคุณภาพ และให้ค่าตอบแทนที่สูง รัฐบาลให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพครูเป็นหลักครับ แต่ในบริบทของบ้านเรา ซึ่งเรามุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนเป็นหลักครับ ให้ความรู้คู่คุณธรรม มีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุข ซึ่งก็ต้องยอมรับความจริงครับว่าจริงๆแล้วอ่ะอาจจะยังไม่มีตัวชี้วัดที่ชัดเจน เรื่องของคุณธรรมและความสุขของเด็ก แต่อย่างไรก็ตามครับ สิ่งนี้สะท้อนว่าประเทศของเราให้คุณค่าและให้ความสำคัญกับการเป็นคนดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราได้เห็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน ก็ยิ่งตอกย้ำครับว่าเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเป็นคนดีด้วย
ภาพของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มีการคาดเดาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีโควิด อาจจะแตกต่างจากสิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบัน และอาจจะแตกต่างจากภาพที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งแน่นอนครับไม่มีใครตอบได้ว่าจะเป็นอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่เชื่อว่าจะเปลี่ยนไปไม่มากก็คือความจำเป็นในการที่จะต้องมีกลุ่มทักษะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ hard skill soft skill และ meta skill สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ พิสูจน์แล้วว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องส่งเสริมทักษะทางด้านดิจิทัล จำเป็นจะต้องมีทักษะทางด้านการสื่อสาร จำเป็นที่มนุษย์จะต้องมีความยืดหยุ่นในชีวิต มีความสร้างสรรค์ มีความกล้าที่จะเผชิญกับปัญหา ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันครับ สร้างข้อจำกัดครับ เพราะว่าเด็กไม่สามารถมาโรงเรียนได้ ดังนั้นครูผู้สอนจึงมีความท้าทายว่าจะมีวิธีการอย่างไร ในการสร้างเสริมและบ่มเพาะเพื่อให้เด็กมีทักษะที่จำเป็นเหล่านั้นได้ ซึ่งจริงๆจะว่าไปแล้วก็อาจจะไม่ใช่แค่ครูผู้สอนอย่างเดียวนะครับ ที่ต้องมีส่วนร่วมในเรื่องนี้ ผู้ปกครองเอง หรือแม้แต่สังคมก็ต้องมีส่วนร่วมกันในการสร้างสรรค์คนคุณภาพด้วยกันนะครับ ก็เอาใจช่วยให้เราสามารถทำสิ่งต่างๆนานาเหล่านั้น ให้ประสบความสำเร็จให้ได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอให้ปลอดภัยจากโควิดทุกท่านครับ
กลุ่มปตท.ทำโครงการ Restart Thailand งานครูผู้ช่วยสอน
คนละสองใบค่ะ
ครูต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียนค่ะ
เราจะถามตัวเราเองว่าเราอะสามารถให้อะไรกับเด็กได้บ้าง ขอทำหน้าที่ฟอกเลือดเป็นการ
สร้างสรรค์รายการโดย Platinum Creation Premium Content Provider
Amarin Tiwi.